เอาเปล่า
อ่ะธีรเดชอ่ะ
เปรี้ยว
นี่กำลังเตรียมตัวนะคะ
จะได้ไม่เวียนหัว
เตรียมตัวนะคะ
พี่มิวอยาก
ทันแล้ว
เฮ้ยแม่
ธีรเดชธีรเดช ธีรเดช ธีรเดช
พี่มิว ไม่เราไม่ต้องตักทั้งขันเลย
อย่า มาบ้านลุงพาด
พี่มิวพี่
แม่อย่านะ
อันนี้มีการเตรียมความพร้อมนะคะ ให้เปียกก่อนล่วงหน้าออกไปจะได้แบบ นะกำลังเปียกพอดี
แม่ตรงนี้ด้วย
เอาแล้วนี่ตะกร้าไปทำอะไรอ่ะ
ถ่ายแก๊งนี้จากข้างหลัง
เนี่ยเดี๋ยวออกไปเส้นอย่างเงี้ยแล้วก็วนกลับ
เด็กๆด้วย
เอาให้ตาย
ดูกีตาร์ดิกีตาร์เป็นไงกีตาร์
กีตาร์แม่บังอยู่ เราจะถ่ายวิดีโอหัวหน้าแก๊งนะคะหัวหน้าแก๊งตัวจริง อันนี้เป็นรองหัวหน้านะคะ เฉพาะการนี้ปกติเป็นหัวหน้า ก็จะมีแก๊ง
นี่ไงนี่ไง
มาแล้ว
เอาเลยล็อกก่อนเลยเว้ย
เฮ้ย
โดน
นี่
กวักมือ
อยากเล่นเต็มที่แล้วอ่ะ
พอจอดจอดจอด
เดี๋ยวให้มันไฟรถมันตรงกันก่อน ให้ไฟรถมันตรงกัน
จัดกันไป
นี่เด็กอ้วนเด็กอ้วน เด็กอ้วนเด็กอ้วนเด็กอ้วน เด็กอ้วน
มาแล้วเด็กอ้วนมาแล้วอยากเล่นอยากเล่นรีบมาเลย
เด็กอ้วนเด็กอ้วนเดี๋ยวให้เดินจัดให้เด็กอ้วนได้ก่อน
มาแล้วมาแล้วแจมแจม
เด็กอ้วนคนนี้เคยเดินชนน้องแพร
เออ โตแล้ว นี่
เนี่ยเด็กอ้วนคนนี้เคยเดินชนน้องแพรตอนนี้โตแล้วเนี่ย
ดูรอยยิ้มสะใจมากเวลาชี้ตัว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้เด็กอ้วนใส่เด็กอ้วนนี้ก่อน
ไปแล้ว มีข้างหน้าอยู่น้ำหมด
ไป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 
โอ้ย Shopee Shopee
โอ้ย จุดที่สามจุดที่สาม
เอาไป โอ้ยหนาวเสียน้ำแข็ง เด็กๆ
ตัวเล็กตัวน้อย น้ำเลย
จิรเดชเป็นไงอะเจ๊ง
จิเลย
จิรเดชเจ๊งยัง เอาไป
เจเดชเป็นไงเจเดช
จิรเดชเจ๊งยัง
จิเลย
เจเดชเป็นไง
เจ๊งยังจิรเดช
มันมากจิเลย
เนี่ยแต่เข้าซอยนิสสันน่าจะเยอะ
ต้องผ่านไปบ้านคุณยายไปเติมน้ำบ้านคุณยายบางบัวนั่นแหละ
เด็กอ้วนเด็กอ้วนเด็กอ้วน
Battle กันหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง
battle กันหน่อย
ใส่เด็กอ้วนหน่อย
เปิดกระจกดิเขาจะได้เห็นว่าเป็นเธอ
เดี๋ยวไม่ใส่เด็กอ้วนใส่เด็กอ้วน
โดดก็รู้ อ้าวไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวยังไม่
นี่
น้ำหมดน้ำหมดน้ำหมด
น้ำหมดน้ำหมด
เติมไม่ไหว
โอ้
เอ้ย
มีระบบ โอ้โห
อันนี้เต็มเต็ม อุ้ย
เลยไปก่อนเลยไปก่อน
ทำไม
นี่ไงล่ะ
เ
เดี๋ยวไปเลยไปก่อนเลยไปก่อน
ดี๋ยวจะผิดหวัง
ไม่ได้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 
นี่สองหนุ่มเนี่ยเรียกแล้วจอดด้วยจอดด้วย
ผู้ชายแบบนี้เราไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ
น่ากลัว
ไม่ฉันไม่ชอบให้มันโดนตัวลูกฉัน เหมือนแถวนี้ไม่มีใครเล่นอ่ะพอหลงมาสักคันนึงก็โอ้โหเต็มที่อ่ะ
พี่วิวโดนแซว
เดี๋ยวค่ะใส่ธีรเดชก่อน ไหนธีรเดชมึงอยากเอาที่แพรมาไม่เอาเดี๋ยว
เชียร์เด็ก
เออเดี๋ยวเปลืองน้ำเดี๋ยวเปลืองน้ำได้อ่ะ
เชียร์เด็ก
พอ
พี่ตา
เออเติมใส่ด้วย เออเติมให้มันเต็มหมดเลย
พอ
อุ้ยใครไปเรียกอุ้ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วสีทาน
โอ้ยเป็นหมอสิงโตเลย
อย่าไป
เออ เออ เออ
ตัวสีน้ำตาลชื่อว่าอะไรอ่ะ
ไปเลย
ลงเลยพ่อโลกสีน้ำตาลชื่อว่าอะไรเนี่ย
โอ้ยลงทางนี้ค่ะลงทางนี้ค่ะ ไม่ต้องเห่าแข่งกับหมา หมาก็ได้แล้ว
ร้อนมือร้อนตัว
อันนี้ shower shower เด็กแว้นเด็กแว้นแล้ว เด็กแว้นเล่นได้หมดแล้ว
ประหยัดพลังงาน
มาลูก ฉีดหมา เฮ้ยดื้อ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  เอาล้างตัวให้สะอาดเดี๋ยวแวะซื้อแป้ง
ได้อาบน้ำเลยดีกว่า
มือไก่แล้วเหรอ
แม่โดนหมา
สงกรานต์นะโดน ตัวหน่อย ไอ้นี่จ๋า ไฮ น้าดีจ้ะ เอาไปเตรียมตัวขึ้นรถ ไหนอะ
จิรเดช จิรเดช
กีตาร์ กีตาร์เพื่อได้ของกูเลย เล่นก่อนแล้วให้จิรเดชเล่นสิ
จิรเดช
เฮ้ยไม่ต้องเคาะรถไม่ต้องเคาะรถ ไป ไหนอะพี่
ไปไปแม่ไป
รอพี่นิ่งไม่ออกมาเหรอพี่นิ่งมาหวัดดีก่อนแล้วไปแล้วแม่จะไปแล้วเร็ว เอาไป ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ถ่ายรูปดิมาหวัดดีมาก่อนแล้ว
รถสะอาดเลยผ่านกบ
ฉีดคนได้เหรือมันเจ็บนะ
เอาเปล่านะจ๊ะ ว้าย
ขอประกาศในสภาทรงเกียรติแห่ง ของนายเนวินและนางกรุณาชิดชอบ เลขาธิการพรรคภูมิใจไทย
โอ้โหพี่ฮัท
เดี๋ยวเต้นเล็ก
เด็ก
หนีก่อนเลย
Start marching, and they walk about 2 miles until they reach the Capitol. And of course, the president doesn't go there with them. Like, he's full of shit. He probably just went back to the White House to watch TV or something.